คนวันนี้NiKy MineWer นะคะมารีวิวไพ่ ทาโร่ที่ชื่อว่า City Labyrinth เมืองในเขาวงกตไพ่ชุดนี้ก็ จำลองหรือเป็นภาพวาดวิถีชีวิตของผู้คนที่นิวยอร์กนะฮะ ในยุค millennium ประมาณยุคต้นของ 2000 แล้วก็ อิงมาจาก ไพ่ไรเดอร์เวทนะฮะ อย่างอันนี้ก็เป็นภาพที่ เราจะเห็นได้ว่าวิถีชีวิตคนที่นั่นเขาก็จะมีการเดินเล่น พาน้องหมาไปเดินเล่นนะฮะ The Fool อาจจะมี อันนี้เป็น Magician นะ อาจจะเห็นว่าการแต่งตัวของเขา เป็นแบบพวกไว้ผมโมฮิแกน ก็ไม่ทราบว่ามันเกี่ยวกับ Magician ตรงไหนนะ แต่เห็นตรงเสื้อเขาเนี่ย มีรูปเทพอยู่ แล้วก็อันนี้เป็น The High Priestess High Priestess คนนี้ก็ไม่เหมือนกับ ภาพใน Rider Waite เท่าไหร่หรอก มันอิงมาแต่ก็ไม่ได้ให้อารมณ์เหมือนกับ Rider Waite ทั้งหมดนะฮะ อันนี้เป็น Empress ราชินีได้เด็กๆ อันนี้พระราชา ไพ่ Emperor แต่ Emperor คนนี้ก็ไม่ได้ดูยิ่งใหญ่แบบ เหมือนไพ่ Rider Waite อะ ให้ความรู้สึกที่แตกต่างไปอะอันนี้เป็น Hierophant เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะ มีบริวาร มีลูกหลานนั่งข้างๆ นี่ The Lover The Lover แล้วก็ The Chariot มีรถยนต์นะ อันนี้ก็ Strength แล้วก็อันนี้ The Hermit ก็เป็นไพ่แบบคนไร้บ้าน Wheel of Fortune ห้องสมุดนะไพ่ Justice ตำรวจกำลังจับ อันนี้ไพ่อู้เราไว้ผิด Hangman มันต้องกลับหัวสิ เดี๋ยว Hangman นี่น่าจะเป็นคนที่เขากระโดด วิ่งวิ่งวิ่งแล้วกระโดดบนตามตึกที่อยู่ในเมือง ไพ่ Death นะคะเป็นคนแบบ คนกำลังสิ้นหวังแล้วก็มีเจ้านก กำลัง Death อยู่ ไพ่ Temperance มีการเทน้ำมีโยคี อ้าว ต่อมาฮะ เราวางภาพเพิ่มนะฮะ ยังเป็นไพ่ Major อยู่นะ อ่ะ ลองดูข้างหลังไพ่ก็เป็นภาพแบบ พ่นสเปรย์บนกำแพง อันนี้ไพ่ Devil The Devil แล้วก็ The Tower นี่ชัดเลยนะ เป็นตึก World Trade แล้วก็อันนี้ภาพนี้เราชอบนะ The Star เนี่ย เป็นบาร์นะ ภาพนี้ดูแบบ ถ่ายทอดความเป็นเมืองได้ดีมากเลยอะ่ะ แล้วก็ The Moon เนี่ย อันนี้เป็นตึก Empire State นะ ที่คิงคองปีนขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ไพ่ The Sun ก็คือเด็กกำลังมีความสุขกันนะ อันนี้ไพ่ Judgment นี่ ก็เป็นพวกคนไร้บ้าน ใช่ไหมคนไร้บ้าน The World ก็คือถือธง ของหลากหลายประเทศในโลก ไพ่หนึ่งไม้เท้าวันนี้มากลุ่มไม้เท้าละ หนึ่งไม้เท้าสองไม้เท้า สามไม้เท้า มีการศึกษาเล่าเรียนแล้วในเมือง ไพ่สี่ไม้เท้าเป็นแบบ คนแต่งงานอะ ห้าไม้เท้า ไพ่ขัดแย้งนะฮะในสภา แล้วก็หกไม้เท้าชัยชนะ ของนักบาส NBA แล้วก็ไพ่ เจ็ดไม้เท้าก็คือคนที่เขากำลังประท้วง เรียกร้องสันติภาพแล้วก็ มีตำรวจก็คือการเผชิญหน้ากับอุปสรรคนะแล้วก็ แปดไม้เท้าลำแสงที่พุ่งเข้ามา อันนี้อีกล็อตหนึ่งนะฮะ ยังคงเป็นไพ่ไม้เท้าอยู่อันนี้เก้าไม้เท้าภาพนี้เราชอบนะ แต่เราไม่รู้ว่ามันสื่ออะไรอ่ะ ภาพเนี่ยมันเหมือนไพ่ออโรเคิลมากกว่านะ เพราะว่าดูแล้วบางทีมันไม่ได้อิงกับ ต้นฉบับเท่าไหร่อ่ะอย่างอันนี้เป็น10ไม้เท้าแต่ก็ดูเบามากเลยที่เขาถืออ่ะเขาดูไม่ลำบาก แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วย นี่อันนี้พนักงานขายกาแฟแน่ๆอัศวินไม้เท้า อันนี้เป็นไพ่ ราชินีไม้เท้านะ คิงไม้เท้า คิงไม้เท้าเนี่ยมันต้องเป็นคนที่แบบ คนเนี้ย ดูเหมือนในแบบมากกว่า คนทำงานทั่วไป ไพ่อะไรเนี่ยหนึ่งถ้วยละอะมาตระกูลถ้วยละ หนึ่งถ้วยก็คือคนรักกันสองถ้วยอันนี้อยู่ในสตาร์บัคแน่เลย นี่สามถ้วยคนกำลังเฉลิมฉลอง อันนี้สี่ถ้วยนะคนแบบว่ากำลังแบบเหมือนกุ้มใจ ห้าถ้วย ภาพนี้เราดูเราก็ไม่เข้าใจนะ แต่สภาข้างหลังมันคุ้นๆมากเลย นี่ ภาพนี้น่ารักมากหกถ้วย เด็กกำลังเป่า หมากฝรั่งกันอันนี้เป็นยุค millennial เลย ยิ่งเจ็ดถ้วยนี่ยิ่งงงใหญ่เลยอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้มาสื่ออะไรเนี่ยคนนี้อ่านหนังสือพิมพ์อยู่ แต่แปดถ้วยเนี่ยก็เหมือนคล้ายๆต้นฉบับนะก็คือมีคนเดินจากไปเนี่ย อาจจะต้องทิ้งต้องจากจากครอบครัวที่รักคล้ายๆกับ ต้นฉบับไรดูเวทนี่น่ารักมากเลยเก้าถ้วยนี่หมายถึง หรูหราไฮโซหมาเห่าเป็นคนมีเงิน แน่ๆเลยขนาดน้องหมายังใส่เสื้อเลยอ่ะ อ้าวต่อมาก็คือ10ถ้วย พ่อแม่ลูก เด็ก เด็กถือถ้วยอันนี้เป็นคืออะไรเล่นดนตรี อัศวินถือถ้วย นี่ แต่มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะ ราชินีถือถ้วย คนนี้ก็เป็นราชินีถือถ้วยที่ไม่เหมือนในต้นฉบับอะ ดูแบบนางดูเฉยเมยมาก คิงถือถ้วยนี่ก็เป็นที่สัญลักษณ์ของคนที่มีความเมตตาเนาะ คนที่มีความเมตตา อันนี้เด็กเด็กถือดาบ เอ้ยไม่ใช่อันนี้หนึ่งดาบ หนึ่งดาบ การเริ่มต้นอะไรต่างๆ เนี่ย สองดาบ อันนี้ก็แน่นอนเนี่ยเหมือนอยู่ในร้านสตาร์บัค กำลังทำงานอยู่นะ อันนี้สามดาบ นี่น่าจะเป็นภาพข้างหลังที่เป็นรูปหัวใจนะ ที่สื่อถึงเรื่องสามดาบ สี่ดาบกำลังคือความหยุดนิ่ง การพัก พักใจพักกาย ห้าดาบ Golden Gate คืออะไร ห้าดาบนี่คืออะไร ลอบทำร้ายเหรอ แอบมองเหรอ แอบมองสังเกตเหรอ อันนี้มาซานฟรานซิสโกละ หกดาบ หกดาบ เจ็ดดาบ คนนี้กำลังโดนลักกระเป๋านะฮะ ก็คือการขโมย การแบบว่าไว้ใจไม่ได้ แปดดาบ เหมือนเด็กคนนี้เนี่ยหนีออกจากบ้านมานะฮะ เป็นลูกคนรวยด้วย เพราะว่าเขาใส่รองเท้าไนกี้ อันนี้เก้าดาบ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า คน homeless แล้วก็ตื่นมาหิวกลางคืนเนี่ยอันนี้ก็10ดาบ นี่ อันนี้ก็คือแบบ homeless เหมือนกันกำลังกลุ้มใจเลย ใช่ไหมเขาเป็น homeless หรือเปล่า อาจจะเป็น homeless ก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนทั่วๆไปที่เป็นพวกแรปเปอร์ หรือว่าเป็นพวกฮิปฮอปที่เขากำลังกลุ้มใจนะฮะ อีกชุดหนึ่งนะฮะ สาระในการทำนายอะไรไม่มีนะฮะ เราแบบว่าชอบความสวยงามของไพ่เฉยๆนะ อันนี้ก็คือเด็กถือดาบ รู้เลยว่าเด็กคนนี้ซนเกเรน่าดูหน้าตามดิ หน้าตากวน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 มากอะกวนดดดดอันนี้เป็นภาพที่เราชอบมากเลยนะ โอ้โห อัศวินถือดาบ อันนี้เราคิดว่าคนนี้คือเราอะ <laughs> คนนี้น่าจะเป็นเรานะฮะ น่าจะมาจากเรื่องซิลนะ คนนี้เท่จริงๆเลยอะภาพนี้ชอบมากเท่มาก แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เป็นราชินีดาบ แล้วว่าเธอเป็นนักจิตวิทยา เธอเป็นคุณหมอจิตนะ เธอดูเก่งมาก ดูเก่งดูมีความรู้มาก อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ราชาดาบอะน่าจะเป็นพวกมาเฟีย พวกเกเร พวกคนมีอำนาจ อันนี้เป็นไพ่เหรียญละ1เหรียญ การเริ่มต้นความสำเร็จติดต่องานการเงิน อันนี้2ดาบ ไม่ใช่สองเหรียญ เป็นเรื่องของการ balance นะฮะ3เหรียญนี่ ก็เริ่มเห็นภาพของไรเดอร์เวทนะ ไรเดอร์เวทก็คือต้นฉบับ นี่ก็คือกลุ่มคนกำลังก่อสร้าง สี่เหรียญ สี่เหรียญก็คือคนกำลังคิดไตร่ตรอง ใช้ความคิด ห้าเหรียญ อันนี้ก็เป็นแบบคนที่ไปขอทาน ขอทานคนนี้ เหมือนเคยเห็นแล้วเลย เหมือนเป็นคนเดียวกับไพ่10ดาบอะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญก็ การรอคอยผลผลิต การรอคอยกำไร ผลตอบรับ แปดเหรียญ นี่ก็คือการทำมาหากินโดยอาศัยฝีมือของตัวเองนะฮะ นี่มันที่ไหนเนี่ย แต่ว่ารู้สึกคุ้นๆนะ เราเห็นในต่างประเทศมีแบบนี้เยอะ แล้วก็ เก้าเหรียญ ไพ่ใบนี้เราก็ชอบนะ มันสะท้อนถึงผู้หญิงที่มีตังไง พอดูแล้วอะที่ที่เธออยู่เนี่ย มันต้องเป็นย่านที่ร่ำรวยมากเลย มีตึกสูงอยู่ข้างหลังเนี่ย แต่ชุดแบบนี้เนี่ย แสดงว่า เธอต้องแบบว่าอยู่ที่นี่แหละ แล้วก็อาจจะเป็นโสดด้วย ดูจากภาพเลยนะ อันนี้ก็10เหรียญนี่ก็คือคนนี้ต้องเป็นคนรวย มีลูกหลาน มีความสุข เพียบพร้อม อันนี้ก็เด็ก เด็กถือเหรียญ อะไรเนี่ย ขี่รถเข็นอะไรมาเนี่ย ไพ่นี้เราก็ชอบเหมือนกันนะฮะเราชอบรถคันนี้นะ อัศวิน เหรียญคืออะไรเนี่ยกำลังจะขับรถไปเที่ยว รถแลนด้วย ลักษณะเหมือนพวกไปแคมปิ้ง อันนี้ก็คือ คิงเหรียญ ราชาแห่งเหรียญ คนที่ดูเป็นคนรวย นักธุรกิจเป็นคนรวย อันนี้เป็นควีนเหรียญ เป็นผู้หญิง น่าจะที่เซ็นทรัลพาร์ค นะ นี่นะฮะ ก็เป็น ไพ่ชุดเมือง เป็นไพ่ชุดวิถีชีวิตคนเมืองในยุคมิเลนเนียม อันนี้เขาก็มีอีกใบหนึ่งนะ หน้าหลังก็คือเหมือนกัน นี่ ไปแล้วนะฮะ บ๊ายบายเพื่อนๆ จบไปด้วยไพ่ ทหารหน่วยซิลของเรา